สบายดี มากินปลานำบัวผันเດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อนี่ ปลาเผาเนาะ ปลานิลเผา กินปลาเผามื้อนี้พี่น้อง โตบักใหญ่เด้นี่ เอาหนังออก มา มาแซบๆ นำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สิมีน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง จิ้มอันนั้น น้ำจิ้มถั่วตัดเนาะ น้ำจิ้มถั่วลิสงเนาะ บ่แม่นถั่วตัด ถั่วลิสง แล้วก็ผักสลัด ข้าวปุ้น แล้วก็อันสีหอม หอมป่นเนาะ มาแซบๆ นำกันเด้อ ซี้นปลาขาวๆ ข้าวปุ้นใส่ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอง ออกส้มๆ หวานๆ เนาะ น้ำจิ้มเนาะ ส้มๆ หวานๆ แซ่บๆ ใส่ทางยาวสิเลยซะ นี่ โอ้ เข้มข้นดีน้ำจิ้ม ถั่วลิสงใส่บักหลายเนาะ มา มาแซ่บๆ นำกัน เบิดสู่ผู้สู่คน <laughs> แซ่บๆ เนื้อปลาก็หวานๆ โตใหญ่เนาะ มา มาเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ผักสลัดเข้ากันเนาะ น้ำจิ้มขุ่นๆ จะออกมันๆ เนาะ ขออนุญาตใส่หม้อ น้ำจิ้มจะออกมันๆ หวานๆ ส้มๆ เนาะ แຊบๆ นำກັນ. ອະລ່ອຍ. ເນື້ອປາ ເນື້ອປາຫວານໆ. ແຊບ. ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ <coughs> ນ້ຳກ່ອນ. ຄາວໜຶ່ງລູກ. ໂດຍ ໂດຍ. ເປື້ອນແດ່ເດີ ກິນປານນີ້ເນາະ ມື້ນີ້. ຂ້າວທ້ອງ. ກິນປາມີປະໂຫຍດ ມີວິຕາມິນ. ແຊບ.
ພັນປາເນາະ ຫຼືວ່າໝ້ຽງປາເຜົາເນາະ ທາງລາວຈະເອີ້ນພັນປາ ພັນປານິນ ປີ້ງພັນປານິນ ພັນເຂົ້າປຸ້ນ. ແຊບເນາະ. ຫວານ ແຊບ. ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມຫຼາຍໆ ບໍ່ພັນມັກ. ແຊບ. ໃສ່ເກືອຫຼາຍໆ ເຜົາປາ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ເດີ ເພື່ອມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ຂອບຄຸນທີ່ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຂອບຄຸນຜູ້ທີ່ເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ແລ້ວແມ່ກໍແລ້ວລູກ. ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນອອກມານຳເນາະ ມັນດື້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເລີຍເພິ່ນຢູ່ໃນເຮືອນ. ເອົາຄຳສຸດທ້າຍຊະເນາະບັດນີ້ເນາະ. ຄຳສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວ ຕົວຫຼັງກ່ອນ. ແຊບແຮງ.
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี บ๊ายบาย.